สวัสดีค่ะบรรดาภรรยาทั้งหลาย ขอพวกเราตั้งอารมณ์ให้มั่นคง อธิษฐานต่อองค์พระบิดาเจ้า ในเรื่องอนาคตของสามี ขอขอบพระคุณในการแบ่งปันคำอธิษฐานนี้จากคุณสตรอมีโอมาเดียน พลังอธิษฐานของภรรยาบทที่ 31 อธิษฐานเผื่ออนาคตของสามี ข้าแต่พระเจ้า ลูกอธิษฐานขอให้พระองค์ประทานนิมิตแก่ เอ่ยชื่อสามีของท่าน เพื่ออนาคตของเขา โปรดช่วยเขาให้เข้าใจว่า แผนการที่พระองค์ทรงวางไว้สำหรับเขา เป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่ทุกขภาพ เพื่อให้อนาคตและความหวังแก่เขา เยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 11 ขอทรงเติมเขาด้วยความรู้ในน้ำพระทัยของพระองค์ ให้เขามีปัญญาและความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ เพื่อเขาจะดำเนินชีวิตสมกับพระองค์ เป็นที่โปรดปรานของพระองค์ เกิดผลในกิจอันดีทุกประการ และรู้จักพระองค์มากขึ้น โคโลสีบทที่ 1 ข้อ 9 และ 10 ขอให้เขามีชีวิตตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และไม่เดินในความสงสัยหรือความกลัวต่อสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ขอทรงช่วยเขาให้จำเริญขึ้น และเติบโตในพระองค์ทุกวัน ให้เขายอมมอบความใฝ่ฝันและความปรารถนาทั้งสิ้นไว้กับพระองค์ โดยรู้ว่าสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ พระเจ้าทรงกระทำได้ ลูกาบทที่ 18 ข้อ 27 โปรดประทานเป้าหมายชีวิตที่พระเจ้าทรงเป็นผู้วางไว้ให้แก่เขา และทรงสำแดงให้เขาเห็นว่าเขาจะประพฤติตนอย่างไรเพื่อเป็นการลงทุนสำหรับอนาคตของเขา ลูกทูลขอให้เขารับใช้พระองค์อย่างแข็งขันตลอดชีวิตของเขา ขอทรงปกป้องเขาไว้ไม่ให้สูญเสียจุดมุ่งหมายของชีวิต และทรงเติมเขาให้เปี่ยมด้วยความหวังสำหรับอนาคตของเขาที่เป็นเสมือนสมอที่แน่และมั่นคงของจิตใจ ฮีบรูบทที่ 6 ข้อ 19 โปรดประทานตามใจปรารถนาของเขา สดุดีบทที่ 21 ข้อ 2 และประทานมรดกของบรรดาผู้ที่เกรงกลัวพระนามของพระองค์แก่เขา สดุดีบทที่ 61 ข้อ 5 ขอทรงปลูกเขาไว้อย่างมั่นคงในพระนิเวศของพระองค์ และรักษาเขาไว้ให้สดใหม่ และเกิดดอกออกผลจนถึงวัยชรา สดุดีบทที่ 92 ข้อ 13 และ 14 และเมื่อถึงเวลาที่เขาจะจากโลกนี้ไปอยู่กับพระองค์ ขอให้เขามีนิมิตที่มั่นคงสำหรับอนาคตนิรันดร์ของเขา ขอให้การจากไปของเขาเป็นไปอย่างราบรื่น ปราศจากความเจ็บปวด และมีแต่สันติสุขและความชื่นชมยินดี จนกว่าจะถึงวันนั้น ลูกขออธิษฐานให้เขาพบนิมิตสำหรับอนาคตของเขาในพระองค์ ลูกขออธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า เยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 11 จงหมายคนไร้ตำหนิไว้ แล้วมองดูความเที่ยงธรรม เพราะสันติชนจะมีอนาคต แต่ผู้ละเมิดจะถูกทำลายเสียด้วยกัน อนาคตของคนธรรมจะถูกตัดออกเสีย สดุดีบทที่ 37 ข้อ 37 และ 38 คนได้ปลูกมันไว้ในพระนิเวศของพระเจ้า มันเจริญขึ้นในบริเวณของพระเจ้าของเราทั้งหลาย มันแก่แล้วก็ยังเกิดผล มันมีน้ำเลี้ยงเต็มและเขียวสดอยู่ เพื่อแสดงว่าพระเจ้านั้นเที่ยงธรรม พระองค์ทรงเป็นพระศิลาของข้าพระองค์ ในพระองค์ไม่มีความอธรรม สดุดีบทที่ 92 ข้อ 13 ถึง 15 ข้าพเจ้าทูลขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าจะสอดแสวงหาเสมอ คือที่ข้าพเจ้าจะได้อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าตลอดวันเวลา ชั่วชีวิตของข้าพเจ้า เพื่อจะดูความงามของพระเจ้า และเพื่อจะพินิจพิจารณาอยู่ในพระวิหารของพระองค์ สดุดีบทที่ 27 ข้อ 4 เรื่องอนาคตของเจ้ายังมีหวัง เยเรมีย์บทที่ 31 ข้อ 17 ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกสิ่งดีในชีวิตคู่สมรสของท่านและครอบครัว